ขณะนี้เป็นเวลา 4:57 น.วันที่ 7 มกราคม 2026 เป็นวันที่ เด็กๆในประเทศลาดกระบังจะทำการซ้อมย่อย รับปริญญาใจ คลิป YouTube เพิ่งอัพ จะรอดไหมวะ เสียงโคตรดังเลย
ดังดีดังมึงหัดจริงๆเหรอ
เอ้า
ทั้งที่เขียนทั้งที่ตั้งโน้ตอยู่แล้วเพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกเหรอ
คิดอะไรมาก เร็วนี่ vlog แบบเรียวๆ เออ ทำอะไรอยู่ฮะ
เตรียมตัวค่ะ
<laughs> อันนี้ก็คือตึกที่เราเคยมาเรียน drawing รู้สึกยังไงบ้างคะกับวิชา drawing
ก็สนุกดีค่ะ
มึงกัดฟันทำไม
ไม่ได้กดเลยจริงๆนะ
ก็จะเป็นนะคะ ใต้ตึกโล่งๆใช่
ธรรมชาติ
แสงส่องผ่านเข้าถึงให้เราได้ศึกษาแสงเงา ค่ะอย่างจำนวนมาก อันนั้นก็คือห้องเรียนของผม
อุ้ยรับด้วย
เฮ้ย
ไม่ได้ยินที่อะไรเลย ดีเสียง
ฮัลโหล ได้ยิน
เอาไม่กวาดมานะไม่กวาด